สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Eastblue TV นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ช่องเก่าโดนปิดไปแล้วนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับช่อง Eastblue TV ก็ฝากมากดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องใหม่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาพบกับสรุปแบบสับๆวันพีชตอนที่ 1058 ชื่อตอนว่า จักรพรรดิคนใหม่นะครับมาฟังกันแบบเต็มๆตอนไปเลยนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับฉากแรกเนี่ยเปิดฉากมาก็เรือของกลุ่มหมวกฟางนะครับได้เดินทางออกจากวาโนะกำลังจะแล่นไปตามล็อกโพสต์นะครับเพื่อออกไปตามหาวันพีชนามิเนี่ยได้จับลูฟี่ขังกรงไว้บนเรือนะครับแล้วก็ต่อว่าลูฟี่อย่างรุนแรงเพราะว่าเหตุการณ์บนวาโนะเนี่ยทำให้ทุกคนต้องเสี่ยงกับภัยอันตรายถึงแม้ว่าจินเบจะบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็ตามนะครับจากนั้นก็มีนกนะฮะมาส่งหนังสือพิมพ์นะครับในหนังสือพิมพ์เนี่ยมีข่าวการอัปเดตค่าหัวใหม่ของกลุ่มจักรพรรดิลูฟี่หมวกฟางและเหล่าผู้นำกองพลทั้ง 5,600 นายรวมถึงแม่ทัพของเขาทั้ง 9 คนด้วยนะครับ ได้แก่ 1. ตำแหน่งหมอช็อปเปอร์ค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 เบรี่นะครับ ต้นหนเรือนามิค่าหัว 366 ล้านเบรี่ นักดนตรีบรูคค่าหัว 383 ล้านเบรี่ ช่างต่อเรือแฟรงกี้ค่าหัว 394 ล้านเบรี่ พลซุ่มยิงก๊อตอูซบค่าหัว 500 ล้านเบรี่ นักโบราณคดีนิโคโรบินค่าหัว 930 ล้านเบรี่ นักดาบโซโลค่าหัวประมาณ 1,100 ล้านเบรี่แล้วก็มีข่าวว่ามีการแปลผิดนะครับ นายท้ายเรือจินเบค่าหัว 1,100 ล้านเบรี่ กุ๊ก ซันจิค่าหัว 1,032 ล้านเบรี่ และกัปตันเรือจักรพรรดิลูฟี่ค่าหัว 3,000 ล้านเบรี่นั่นเองนะครับ ในภาพนะครับก็จะมีซันจิกับโซโลกำลังทะเลาะกันเพราะว่าโซโลเนี่ยไปล้อซันจิว่าซันจิได้ค่าหัวเป็นอันดับ 4 นั่นเองจากนั้นนะครับฉากก็ตัดมาที่เกาะ คาราอิบาริณโลกใหม่นะครับซึ่งก็เป็นฐานของจักรพรรดิบากี้และเป็นที่ตั้งขององค์กรครอสกิลในภาพนะครับจะมีฉากของคอกโคไดและก็ตาเหี่ยวมีฮอกทั้งสองคนเนี่ยจับตัวบากี้นะครับมาถามว่า ทำไมนะบากี้เนี่ยถึงได้เป็นจักรพรรดิคนใหม่ ทั้งที่คนที่ควบคุมองค์กรหรือว่ามีอำนาจในการสั่งการจริงๆขององค์กรคอสกิลเนี่ย คือคอกโคไดและมีฮอกนะครับ พวกเขารู้สึกเหมือนว่ากำลังโดนหยามอยู่เลย จากนั้นนะฮะก็มีฉากเล่าย้อนไปนะครับในตอนที่มีฮอกเนี่ยยังไม่ได้มาร่วมกับคอสกิลเนาะ ในตอนนั้นมีฮอกนะครับกำลังโดนปลดจาก7เทพโจรสลัดใหม่ๆ ตัวของเขานั้นอยู่ที่เกาะคุไลกะนะ คอกโคไดนะครับก็ได้ติดต่อมานะครับผ่าน หอยทากนะครับ ติดต่อมาหามีฮอคเพื่อต้องการให้พวกเขาเนี่ยมาร่วมมือกันนะครับเขาบอกว่าถ้าหากทั้งสองคนเนี่ยร่วมมือกัน พวกทหารเรือก็คงจะไม่กล้าทำอะไรมากนะครับเพราะว่ามี7เทพโจรสลัดทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมมือกันนั่นเอง แต่แล้วทั้งสองคนก็มาลงเอยอยู่กับบากี้เฉยเลยนะครับฉากก็ตัดมาอีกนะครับเป็นอดีตของบากี้นะฮะตอนที่เขาเนี่ยกำลังหนีจากกองทัพเรือเรียกว่าอยู่ในช่วงวิกฤตเลย อยู่ๆนะครับคอกโคไดเนี่ยก็เข้าโจมตีกองเรือของกองทัพเรือพอดีนะครับ เหล่าลูกน้องของบากี้เห็นแบบนั้นก็เลยเข้าใจผิดว่าคอกโคไดเนี่ยเป็นลูกน้องอีกคนนึงของบากี้แต่ทางด้านบากี้เองตกใจมากกว่าอีกนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าคอกโคไดเนี่ยจะต้องมาทวงหนี้แน่นอนตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็กำลังถังแตกอยู่พอดี ด้วยการที่ลูกน้องของบากี้นะครับเยอะมาก ทำให้ บริษัทของบากี้นะครับบากี้เดลิเวอรี่เนี่ยไม่ค่อยจะมีกำไรสักเท่าไหร่นะครับ คอกโคไดนะครับหลังจากจัดการกองทัพเรือเสร็จเขาก็มาจับบากี้นะครับเขาจับบากี้แล้วก็บอกบากี้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะจัดตั้งบริษัทใหม่ต้องการใช้เงินก็เลยจะมาทวงเงินที่บากี้แต่บากี้ก็แน่นอนว่าไม่มีตังค์ให้นะครับ บากี้ก็เลยเสนอตัวว่าเขาเนี่ยจะเข้าร่วมด้วยเขานั้นมีทั้งพนักงานนักโฆษณาช่างพิมพ์คนส่งของก็คือมีคนงานเนี่ยพรึบเลยแต่ไม่มีตังค์ จากนั้นฉากก็ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับคอกโคไดเนี่ยหยิบภาพโปสเตอร์ของคอสกิลขึ้นมานะฮะ ในภาพนั้นเนี่ยมีภาพทั้ง3คนอยู่ในโปสเตอร์เดียวกัน แต่ว่ามันมีภาพหน้าของบาร์กี้เนี่ยใหญ่ที่สุด และ โปสเตอร์นี้เนี่ยก็ถูกแจกจ่ายไปแล้วทั่วโลกนะครับคือทั่วโลกเนี่ยรับรู้การมีอยู่ของคอสกิลแล้วซึ่งคอกโคไดไม่พอใจนะครับที่หน้าของบาร์กี้เนี่ยใหญ่กว่าเขา แต่คนที่ทำภาพเนี่ยมันก็เป็นลูกน้องของบาร์กี้ซึ่งบาร์กี้เองเนี่ยมารู้ข่าวเนี่ยมันก็สายไปแล้วบาร์กี้มารู้ว่าภาพมันเป็นอย่างเงี้ยตอนที่โปสเตอร์นี้นะครับถูกแจกจ่ายไปทั่วโลกแล้วจากนั้นนะฮะ ฉากก็ตัดมาที่กองทัพเรือนะครับ หน่วยข่าวกรองของ กองทัพเรือเนี่ยได้รับรู้การมีอยู่ของคอสกิลแล้วนะครับ เขาก็เลยนำข่าวของคอสกิลเนี่ยมาเข้าที่ประชุมของกองทัพเรือเพื่อที่จะหารือนะครับแล้วก็กำหนดความอันตรายของกลุ่มนี้เพราะว่ากลุ่มนี้นี่มีทั้งอดีตลูกเรือของราชาโจรสลัดแถมบากี้ยังสนิทกับแชงค์ด้วยนะครับ และก็ยังมีอดีต7เทพโจรสลัดทั้ง3คนนะครับ และยังได้ข่าวมาว่า กลุ่มองค์กรมืดต่างๆทั่วโลกเนี่ยต่างก็หนุนหลัง คอสกิลอยู่นั่นเอง กองทัพเรือก็เลยประเมินค่าหัวของทั้ง3คนใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับเป็นภัยอันตรายครั้งนี้นะฮะเพราะอย่าลืมว่าคอสกิลเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อล่าค่าหัวของกองทัพเรือนั่นเองนะครับ 1เลยก็คืออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดคอโคไดที่มีพลังผลปีศาจสายโลเกียอันทรงพลัง บวกกับเล่ห์เหลี่ยมอันแพรวพราวค่าหัว 1,965 ล้านเบรี่ 2 อดีตเจ็ดเทพโจรสลัดมีฮอคฉายานักดาบอันดับหนึ่งของโลกไม่ได้มาง่ายๆ ค่าหัว 3,590 ล้านเบรี่ และสำหรับสุดท้ายนะครับ โคตรโหดโคตรอันตรายตัวบั๊กที่กองทัพเรือเข้าใจผิดว่าเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ นะครับจักรพรรดิบากี้ค่าหัว 3,189 ล้านแบรี่ พร้อมแต่งตั้งให้เป็นจักรพรรดิคนใหม่ พร้อมกับจักรพรรดิหมวกฟางนะครับ จากนั้นเนี่ยฉากก็ตัดมาที่กลุ่มของคอสกิล มีฮอคคิดว่าในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วก็ปล่อยมันเลยตามเลย ให้บากี้เนี่ยรับหนังหน้าไฟไปแล้วกัน ซึ่งมันก็คงจะไม่แย่เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีฮอคบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจตำแหน่งจักรพรรดิอะไรเลย เขาขอแค่ใช้ชีวิตอย่างสงบ ให้บากี้เนี่ยเป็นเป้าหมายของกองทัพเรือไปแล้วกัน นะครับ จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ประกาศเปิดตัวผู้บริหารของคอสกิลซึ่งก็ได้แก่ เซอร์คอคอไดท่านประธานบากี้และท่านมีฮอกนั่นเอง ทั้ง 3 ก็จะเป็นผู้บริหารร่วมกันนะครับ จากนั้นเนี่ยฉากตัดมาที่อาณาจักร คามะบะกะนะครับณแกนไลน์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของคณะปฏิวัติ ตอนนี้นะครับกลุ่มคณะปฏิวัติกำลังนั่งประชุมกันอยู่ และพวกเขาก็ได้รับข่าวว่าซาโบยังคงปลอดภัยอยู่ นะครับฉากก็ตัดมาที่ดากอนนะครับ ดากอนก็พูดขึ้นมาว่า ฉันดีใจนะที่เขาปลอดภัย แต่ถ้าเขาฆ่าราชาคอบบ้าจริงแล้วก็ ฉันไม่มีวันยกโทษให้เขาแน่ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม จากนั้นนะครับดากอนก็เดินไปถามคูมะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคูมะเนี่ยยังไม่ได้ทันตอบอะไรนะครับ ก็มีคนเนี่ยติดต่อเข้ามาที่ฐานทัพของพวกเขานะครับ ซึ่ง ปลายสายได้พูดขึ้นมาว่า นี่ฉันเองซาโบ และก็ตัดจบไปแค่นี้นะครับ โดยที่ ในฉากสุดท้ายเนี่ยจะมีภาพของกองทัพเรือนะครับ ที่ได้ดักฟังการสนทนานี้อยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันพีชตอนที่ 1058 และสำหรับอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าช่อง Eastblue ช่องเก่าของเราเนี่ยได้โดนปิดไปถ้าหากว่าเพื่อนๆเคยเป็นแฟนคลับ หรือว่าชอบการเล่าเรื่องสไตล์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องใหม่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดๆไปนะครับ บ๊ายบาย